เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 61 นะ ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็น วิปัสสนาญาณนะ ข้อที่หนึ่งของวิปัสสนาญาณเลยก็คือเรื่องของ เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณนะ ก็คือ สิ่งต่างๆมันมีอยู่สองสิ่งมันไม่ได้เป็นกลุ่มก้อนนะสรรพชีวิตทั้งหมดเนี่ยมันก็มีนามแล้วก็มีรูปใช่ไหม ข้อที่สองของวิปัสสนาญาณที่เกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทโดยตรงเลยนะ ก็ชื่อว่าปัจจยปริคหญาณ ว่าอะไรมันเป็นเหตุปัจจัย ของนามกับของรูปเหล่านี้นะ จะสังเกตว่าเขามักจะเริ่มต้นจากนามก่อนนะเช่นนามรูปปริเฉทญาณแล้วก็ปัจจยปริคหญาณก็อะไรเป็นเหตุปัจจัยของนามกับรูปอย่างนี้ ข้อที่หนึ่งที่เราเรียนกันก็คือเรื่องของอวิชชาเป็นนามธรรมเห็นไหม อวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีเนี่ย ก็อย่างที่เรียนกันเรื่อง อวิชชาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคือความไม่รู้เนี่ย ไม่ได้แปลว่าสัตว์มันไม่รู้นะ ความรู้มันเป็นแค่ element แค่ element ชนิดหนึ่งไม่ใช่คนไม่รู้ หรือไม่ใช่คนโง่หรือว่าสัตว์โง่นะ พูดแบบภาษาเรื่องจริงๆก็คือมันเป็นแค่สภาวะธรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งความไม่รู้ตัวนี้ อวิชชามันก็ กินอาหารมา จากเรื่องของ อย่างสรรพสัตว์เนี้ยแน่นอนอันที่หนึ่งไม่ได้พบกับสัตบุรุษอันที่สองใช่ไหม ไม่ได้สดับพระสัทธรรม อันที่สามก็เลยไม่ได้มี ศรัทธาว่าอะไรเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหม อันที่สี่ก็เลยไม่มี พอไม่มีเหตุไม่มีผล ก็เลยไม่มีการทำในใจ ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นผลก็คือไม่มีโยนิโสมนสิการก็เลยไม่มีสติสัมปชัญญะนะ ที่จะไป ระลึกรู้แล้วก็ทำความรู้สึกตัว ที่เป็นสัมมาทิฏฐินะเป็นปัญญา ก็ไม่มีอินทรีย์สังวรนะไม่มีสติแล้วก็ไม่มีอินทรีย์สังวร ไม่มีอินทรีย์สังวรก็มักจะ เข้าใจผิดก็คือคิดผิดนะถือทุจริตสาม ผิดทั้งระบบนะกายวาจาใจ ก็เป็นอาหารให้กับนิวรณ์ห้านะ ก็จะมีกามฉันทะพอใจแต่การกินอาหารไม่ใช่แค่ การสืบพันธุ์นะกามฉันทะก็มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายอย่างนี้ เรียกว่ากามฉันทะแล้วก็อาจจะ ถ้าไม่พอใจก็จะอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างมีพยาบาท มีไม่ค่อยจะสมหวังบ้างนะแล้วก็มี ความฟุ้งซ่านหรือความสงสัยอะไรเงี้ย นิวรณ์ห้าเนี่ยเป็นอาหารให้กับอวิชชานะตรงอวิชชามันไม่ได้เป็นคนหรือเป็นสัตว์นะมันเป็น element เป็น element ดังนั้นอวิชชาเป็นปัจจัย เนี่ยที่ไม่รู้ว่าไม่ใช่ขันธ์ห้าไม่ใช่รูป ไม่ใช่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยก็จะปรุงสังขาร ปรุงแบบง่ายๆนะจะปรุง อย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ยมนุษย์ก็จะปรุงดีหน่อยก็เรียกว่าปุญญาภิสังขาร สรรพสัตว์เวลาแย่งกันทะเลาะกันบ้างก็ปรุงอปุญญาภิสังขารนะ หรือบางชีวิตพวกฤาษีชีไพรก็อาจจะปรุงข่มอารมณ์ เรียกอเนชาภิสังขารใช่ไหม นั้นสังขารเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่ได้เป็นของใครนะ มาจากวิชาที่ไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าแล้วก็ไม่รู้เรื่องอายตนะ หกหรืออายตนะที่กระทำ30อันนี้สรรพสัตว์นี่แน่นอนนะแต่ก็ไม่ใช่สัตว์นะ เพราะฉะนั้นสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณก็มีก็จะเข้าไปรับรู้การปรุงแต่ง เรื่องดีเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นวิญญาณที่เข้าไปรับรู้แล้วก็จะปฏิสนธิ สืบต่อนะไม่ใช่ว่าเข้าอยู่ในท้องนะไปได้หลายอย่างนะสืบต่อ การรับรู้นั้นไปให้กับนามธรรมอย่างเช่น ปรุงเพลิดเพลินกับการกินใบไม้กินหญ้า ก็จะเกิดเวทนานี่ก็มีสุขเวทนานะดูลมโชยๆกินหญ้ากันอย่างเงี้ยหันมามองหลวงพ่ออย่างนี้นะ มันมีสุขเวทนาแล้วก็มีความจำเรื่องหญ้าแต่ถ้ามากินใบไม้ที่มือหลวงพ่อก็จะจำหลวงพ่อได้ด้วย มีเวทนา มีสัญญา มีเจตนา มีผัสสะแล้วก็มีการทำในใจแล้วดูสรรพสัตว์นะแต่ไม่ใช่สัตว์เห็นไหม นั้น วิญญาณที่คาดรับรู้สังขารแล้วก็ส่งผลให้เกิดนามรูปก็เอานามขึ้นก่อนใช่ไหมมีเวทนา แบบนี้มีความจำแบบนี้เจตนาผัสสะทำในใจแบบนี้รูปธรรมก็ได้ออกมาเป็นอย่างนี้ เพราะว่าปรุงแต่งไว้อย่างนั้น <coughs> ตามความคุ้นชินนะปรุงแต่งชอบกินหญ้าชอบอยู่ป่าชอบกินใบไม้ชอบตัวเมียอย่างนี้ชอบตัวผู้ที่มีเขาเห็นไหม ก็จะเป็นเรื่องของ นามรูปที่ปรากฏอันนั้นนามรูปเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่ได้เป็นของใครนะ มาจาก วิญญาณวิญญาณเป็นของใครพระเจ้าข้าก็ไม่ได้เป็นของใครมาจากสังขารเห็นไหม สังขารเป็นของใครพระเจ้าข้าก็ไม่ได้เป็นของใครมาจากอวิชชานะไม่ใช่สรรพสัตว์นะเวลาเรียนปฏิจจสมุปบาท เป็นกระแสเหตุปัจจัยนั้นนามรูปเป็นปัจจัย สลายนะแบบนี้ก็มีนะ มีตานะอย่างนี้มีหูหูต้องยาวหน่อยนะกวางเพราะว่าเอาไว้ฟังเสียง ที่น่ากลัวอันตรายที่มาไกลๆจะได้วิ่งหนีทันไงเสียงเสือเสียงสิงโตเสียงที่อันตรายแล้วกันนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะมีตามีหูมีจมูกอย่างนี้เอาไว้ดมกลิ่นมีลิ้น เอาไว้สัมผัสใบหญ้าเห็นไหม แล้วก็ ตาหูจมูกลิ้นแล้วก็มีกายแบบนี้นะแล้วก็มี ความได้คิดทางใจไปตามเหตุปัจจัย อย่างนี้ซึ่งจะสอดคล้องกันนะ ไม่ว่าจะเป็น รูปธรรมอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะเห็นไหมก็จะมีเท้าที่มีกลีบอย่างนี้เพราะว่าต้องเอาไว้คุยดินเอาไปวิ่งหนีนะนี่ก็จะเห็นสภาพของ อายตนะก็คือเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเห็นไหมกายก็จะอย่างนี้แหละมีขามีขน เอาไว้กันหนาว เอาไว้กันหนาว เพราะว่าไม่มีเสื้อใส่นะหน้าหนาวที่นี่เวลาหน้าหนาวก็-20 องศาขึ้นไปนะ-20 องศาขึ้นไป อันนี้ก็มีสัตว์เยอะ นี่ก็จะเห็นนามรูปสลายตนะที่สัมพันธ์กันนะตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งจะเอาไว้สัมผัสกับรูป เสียงกลิ่นรสชาติอย่างนี้นะรสชาติใบไม้อย่างนี้นะสัมผัส รูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็สัมผัสกายแล้วก็ความคิดแบบนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะ มีห่านมาเดินแถวนี้อีกด้วย เหมือนยิ้มยิ้มเห็นหลวงพ่อถืออาหาร นะอันนี้ถ้าอายตนะแบบนี้ก็จะมีผัสสะแบบนี้เห็นไหม มีลิ้นอย่างนี้ก็จะต้อง มีผัสสะกับใบไม้อย่างนี้เห็นไหมนี่อายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมีผัสสะเป็นของใครพระเจ้าข้านี่ก็ไม่ได้เป็นของใครนะ ไม่ได้เป็นของใครคือไม่ใช่กวางผัสสะแต่อายตนะแบบนี้ก็ผัสสะแบบนี้ เมื่อผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาก็มีเวทนาเป็นของใครพระเจ้าข้า ใช่ เวทนาของ กวางไหมอดีมีนก เป็ดห่านป่าแคนาดามาเดินสวนสนามอยากจะกินใบไม้ นะก็จะต่างกันไปนะแถวนี้มีสัตว์เยอะนะ นั้นเวทนา จากใบไม้จากเสียงนกนี่เป็นของกวางไหม นะนั้น ผัสสะก็จะมี3สิ่งนะอย่างเช่นลิ้น กระทบกับรสใบไม้ก็ทำให้เกิดชิวหาวิญญาณ ชิวหาวิญญาณเป็นของกวางไหมหรือเป็นของโยมที่สัมผัสรสชาติอาหาร ก็ไม่ใช่ของโยมไม่ใช่ของกวางนะ ไม่ใช่ของห่านของเป็ดที่อยู่แถวๆนี้นะเห็นไหม นั้นไอ้ชิวหาวิญญาณก็ไม่ใช่ของใครเนี่ยโสตวิญญาณก็ไม่ใช่ของกวางเห็นไหมนี่สามสิ่งเรากันแล้วก็ผัสสะผัสสะทำให้เกิดเวทนาโยมก็ดูซิ สุขทุกขเวทนานี่ เป็นของกวางไหมมีคนอื่นทำให้ไหมกวางทำเองไหม นะนั้นที่ ภาษาที่บุตรเล่าว่าเวทนานี่ก็ไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำเห็นไหมคือไม่ใช่กวางเป็นคนทำนะแล้วก็ไม่ใช่คนเป็นคนทำด้วย ไม่ว่า จะเป็นของสรรพสัตว์ตอนนี้อีกมากมายก่ายกองนะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยต่างหากเวทนาจึงมีคือเวทนานี้ก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเกิดจากผัสสะนี่จะดูง่ายนะ ไม่เอา ตัวตนของตัวเองไปที่ตั้ง ว่าสุขทุกข์ของเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วนะพอดูงี้มันไม่ใช่สุขทุกข์ของกวางด้วยแต่มาจากผัสสะต่างหาก นั้นเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาก็จะมีเห็นไหม พอมีสุขก็จะอยากได้เนี่ยมี แทะเห็บแทะเหาแทะแมลงให้กันดูแลกันกินใบไม้ กินเสร็จอร่อย กินเสร็จอร่อยก็อยากได้ก็จะไปกินต่ออีกนะใช่ไหมเรียก เวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีอย่างนี้ตัณหาของกวางไหมก็ไม่ใช่นะเพราะว่า กินใบไม้อร่อยมีสุขก็อยากได้สิแล้วตัณหาของโยมไหมโยมกินสลัดอร่อยก็อยากได้นี่ก็ยังมีนักดิ่ง ตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมีก็ยึดไว้กับความอยากที่กินใบไม้นะอุปทานยึดกับตัณหาแล้วก็ไม่ปล่อยนะ ยึดกับความอยากกินใบไม้แล้วก็ลงมือก่อพฤติกรรมนะไปกินใบไม้อันนี้ก็ยังดีนะไม่ได้ทะเลาะกันนะ ไม่ทะเลาะกันแต่ก็อาจจะมีความโลภบ้างเล็กๆน้อยๆหรือความหลงบ้างนะที่ไม่ได้เจริญสติอย่างนี้ นั้น ภพมีการก่อกรรมเป็นลักษณะก็ปรากฏเป็นกุศลอกุศลและอัพยากฤตกลางๆแต่พอยืนนี้ก็ไม่ได้ดีไม่ได้ชั่วอะไรนะแต่ถ้าอันนี้ให้ใบไม้กินก็อยากเป็นกุศลธรรมหน่อย นะฉะนั้น ภพเป็นปัจจัยก่อกรรมอย่างนี้ชาติก็จะเกิดเป็นอย่างนี้นะคือการเกิดของขันธ์ และการที่สัตว์ต่างๆได้อายตนะนะในนิกายนั้นได้อายตนะอย่างนี้มาเกิดรูปขันธ์อย่างนี้เกิดเวทนาขันธ์อย่างนี้ความจำใบไม้ความจำเรื่องความตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้นะแล้วก็ความคิดแล้วก็วิญญาณรับรู้อย่างนี้แล้วก็ได้อายตนะอย่างนี้นี่คือการเกิดของขันธ์นะ ในการเกิดของใครพระเจ้าข้าไม่ใช่เป็นของใครเกิดมันเกิดจากตัวการก่อกรรม อย่างที่ภาษาบุตรการเกิดก็ไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำมาจากตัวภพเห็นไหม การเกิดแล้วจะเที่ยงไหมเนี่ยเที่ยงไหมก็ไม่เที่ยงนะมันก็ต้องเสื่อมนะต้องแก่แล้วก็ต้อง คือรูปของธาตุก็ต้องแตกสลายไปตามกาลเวลานะ ไปตามกาลเวลาในความแก่ความตายเป็นของใครสัตว์ก็ตายทุกวันนะทั้งมดปลวกแมลงผีเสื้อฝูงปลาใช่ไหม มันเป็นของใครล่ะความตายมีทุกวันมันก็เกิดจากการเกิดนั่นละ นี่ก็จะเห็น วิปัสสนาญาณง่ายๆก่อนนะในเรื่องสองข้อแรกก็คือ นามรูปปริเฉทญาณกับปัจจยปริคหญาณ ส่วนในข้อที่3เดี๋ยวเรา ค่อยมาทบทวนเรียนต่อกันว่า มันทำให้เกิดวิปัสสนาญาณที่จะมาใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะอันนี้เราลองทบทวนปฏิจจะ จากชีวิตข้างนอกดูบ้างว่ามันใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาไหมหรือถึงโยมไม่เกิดมากวางก็ยังกินหญ้า ผสมพันธุ์ตัวผู้ตัวเมียชอบกันเหมือนเดิมหรืออาจจะทะเลาะกันบ้าง เป็นครั้งคราวนะเวลาแย่งแฟนกันแต่นี้ถ้าทางจะไม่แย่งแล้วเพราะมีตัวผู้ตัวเดียวที่เหลือเป็นตัวเมียหมดนะ ก็ขอ ให้พวกเราเอาปฏิบัติทบทวนจากภายนอกดูบ้างจะเข้าใจข้างในง่ายขึ้นว่าข้างนอกเป็นยังไงข้างในก็เป็นอย่างนั้นคือเป็นโครงสร้างของธาตุเป็นแค่ element นะ ที่พระเจ้าท่านตรัสตถาคตจะเกิดมาหรือไม่ก็ตามธาตุเนี่ยก็ตั้งมันอยู่อย่างนั้นนะเป็นการตั้งอยู่อย่างธรรมดา ก็คือ ผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละนะไม่ได้เป็นเรื่อง เหนือธรรมชาติอะไรนะเวลาดูปฏิจจสมุปบาทได้สิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยอาศัยการเกิดขึ้นก็แสดงว่าก็ไม่มีตัวตนด้วยตนเองใช่ไหมก็ละสักแต่ว่าเป็นตัวตนหายสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ไม่ได้มองสรรพชีวิตด้วยความงมงายนะ ก็ขอ อวยพรให้พวกเราลองนำวิปัสสนาญาณ ในเรื่องของนามรูปปริเฉทญาณกับปริคหญาณมาทบทวนกับชีวิตรอบๆตัวดูก็จะเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทง่ายขึ้นและนำมาใช้กับชีวิตประจำวันที่จะละความคิดเป็นตัวตน หายสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ ละศีลปตาปามาสเป็นพระโสดาบันได้นะ ก็ขอให้พวกเราปฏิบัติธรรมให้ ถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด